มาณแปดสิบแปดสิบเก้าหรือไงนี่แหละเนาะ น้องคิวจากพี่อ้ายนะคะเสิร์ฟน้ำกาแฟแล้วก็ ทักทายยิ้มสู้ๆจากพี่อ้ายนะคะ การละครั้งหนึ่งไหว้ค่ะจาก ธันวานะคะ คุณณัชชานะคะสวัสดีค่ะพี่จี สวัสดีค่ะพี่จีจ้า เขาคุยเรื่องมือเรื่องมือกันคือเป็นอะไรมันมันมันสำคัญยังไง มีความหมายใช่ไหม <laughs> มียังไม่ได้ดูนะ การละครั้งหนึ่งไหว้ค่ะจากพี่จีนะคะเลิฟเลิฟแล้วก็กาแฟทักทายนะคะท่านว่าทักทาย ยิ้มสู้ๆจากพี่อ้ายนะคะ กาแฟหนึ่งแก้วนะคะ ต้นห้องจีจากพี่อ้ายนะคะ สวัสดีค่ะพี่จีจาก จากน้องอ้อยนะคะ พี่จีก็ขำมานะคะ สวัสดีค่ะพี่การละครั้งหนึ่งจากน้องอ้อยนะคะ พี่จีสนไหมเนี่ย ต้องคนมีเอวหน่อยนะคะ ต้องคนมีเอวหน่อยนะคะ รักป่าก็ love love ชีวิตบ้านๆมาแล้ว ขอบคุณชีวิตบ้านๆนะคะ ไปสั่งไปสั่งอ่ะมันพร้าวมันพร้าวได้นะคะ กับบ้านน้องนินเนาะ น้องนินขายมันพร้าวนะคะสามโลร้อยนะคะ เสียค่าส่งนะ แล้วก็ แล้วก็เอ่อ บุกหวานนะคะ แล้วก็บุกหวานนะคะ บุกหวานโลละสามศูนย์ศูนย์นะไม่ต้องเสียค่าส่งเนาะคิดไปแล้วนะ ไม่ต้องเสียฟรีค่าส่งนะ <laughs> มันพี่น้องนินมันพี่พี่ก็ยังกินอยู่นะ น้องนินน้องนินหัวเราะจากพี่ คิวนะคะ สวัสดีมัดรวมเลยนะคะ วันนี้เตรียมตัวออกไปข้างนอกไม่ได้ทักไลน์บุคคลนะคะ จากน้องนินนะคะ ขำอะไรขำขำเรื่องมันไม่ตีป้าดพี่จะใส่ได้บ่ ครึ่งตัวพี่นั่นน่ะ ไม่นะพี่จอดจอดขอบคุณน้องนินค่ะ มันตัวใหญ่นะขนาดวีตัวใหญ่วียังใส่ได้นะพี่นะมันมันมันยืดนะคะ นี่นะเอวเขาข้างหลังนี่จะเป็นนินนะแต่ว่าถ้าเราไม่มีเอวเนาะ มันมีถึงไซส์ไซส์สี่สิบหก ไซส์ห้าสิบก็มีนะคะ ถ้าเราไม่มีเอวมันก็จะรัดเอวเนาะ รัดเอวนะคะถ้าไม่มีเอวก็จะรัดพุงนะ ชีวิตบ้านๆทักทายจากแมวแย้มนะคะถึงแม่ค่ายคิดถึงนะฮักนะจากพี่อ้ายนะคะ ถึงแม่ใครไปธุระข้างนอกนะคะ วันนี้ไม่รู้ไปส่งของน่าจะไปส่งของหรือไปไหนสักที่นะ ไม่ได้ทักทายใครก็ขอโทษนะคะ ทักทายแทนเด้อแมวแย้มแมวแย้มจากพี่อ้ายนะคะ ธันวาก็ส่งหัวใจกอดๆมานะคะ ขอบคุณนะคะ เมื่อคืนนี้ไปคุย กลับมาน้องมาอาบน้ำหนาวเลยนะอาบน้ำขึ้นไปห้าทุ่มกว่านะ ก็เลยไปแวะห้องนู้นห้องนี้นะคะคลิปไม่ได้ตัดนะ ก็เลยไปคุยอยู่ห้องพี่นาง คุยสี่ห้าคำมั้งก็หลับนะคะ ตื่นมาอีกทีก็ตีสามนะมันงมงมดูว่าจะตัดคลิปก็ตัดไม่ได้นะคะ <laughs> ตีสามหลับต่อนะคะ ตีสามก็หลับต่อนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ วันนี้เราจะมาโชว์ผลงานเรานะคะ ยายไม่มาส่งน้องเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้วีพาไปพาเด็กๆไประทึกใจอยู่ข้างนอกนะคะ เขาก็ลุ้นกันนะว่าวีจะไม่มีรถกลับ ตอนแรกนะเรียกรถ ตอนแรกนะเรียกรถแท็กแท็กซี่แท็กซี่ไม่รับนะ ไปหาสามล้อเนาะ สามล้อเขาก็บอกไม่ไปนะคะดีว่า ดีว่าสามล้อเข้าใจดีเนาะเขาเรียกให้นะเดี๋ยวผมเรียกให้เองว่าอย่างนั้นนะ ป้าแมวคนเยอะมากเลยเนาะ แต่บอมีเสียง บ้านแมวอ๋อโอ้บ้านแมวคนเยอะมากแต่ไม่มีเสียง น้องแมวก็พูดน้องแมวก็พูดได้นะคะน้องแมวแบบไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าพูดได้นะพูดถึงว่าเราก็พูดใช้เสียงได้เนาะ ใช้เสียงได้นะ น้องแมวไม่ได้เสียงก็ไม่ได้ยินนะคะกลัว เอ ไอ จับนะ น้องแมวบ้านเขาจะคนเยอะตลอดเนาะสวัสดีน้องวีสวัสดีครับพี่นาง สวัสดีธันวาจากพี่นางนะคะเจ้านางค้าจากธันวานะคะหัวใจกอดกอดจากธันวาหัวใจบวกบวกกันพี่จีค้าจากพี่นางนะคะ ลงแล้วเหรอพี่นาง วีก็คุยได้ไม่กี่คำนะวีก็หลับนะพี่นางคุย คุยได้ไม่กี่คำก็หลับ ล้าเนาะ มาถึงบ้าน กว่าจะถึงบ้านนะพอมาถึงบ้านเราก็ผ่อนคลายนะ มาถึงบ้านเราก็ผ่อนคลายนะ